ยากที่จะพูดนะ หัวข้อเราพูดต่อไปเนี่ย เพราะเวลามีคนพูดถึงการ manifest กฎแรงดึงดูดอะไรแล้วแต่เขาจะพูดถึงแต่ด้านบวก ด้านบวก ด้านบวก โดยที่อะไรที่เป็นเรื่องลบอะส่วนบางคนส่วนใหญ่อะเขาจะเลี่ยงที่จะพูด มันจะไปอยู่ในหัวข้อของพวก จิต WITCHAYA หรืออะไรก็แล้วแต่ไปเลย แต่ว่าเราคิดว่าถ้าจะพูดเรื่องแบบ manifest หรือกฎแรงดึงดูด และกฎแรงดึงดูดไปให้จบแล้วอะมันสมควรที่จะพูดเรื่องนี้หน่อยก็คือ บางครั้งการกระทำพฤติกรรมความต้องการของเราเองนั่นแหละ ที่เป็นการแฝงพลังงานด้านลบ ความคิดพฤติกรรมที่แฝงพลังงานด้านลบอย่างแรกเลยก็คือ ความอยากความปรารถนา ความร้อนรนในใจ ที่บางทีเราแบบไม่ใจไม่ได้สบายขนาดนั้นอะ แบบว่าเราขอด้วยความอยากด้วยความขาด ถ้าเราทุกคนปรารถนาให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ปรารถนาเงิน ปรารถนาชีวิตดีๆ ปรารถนาคู่ครองดีๆ แต่ถ้าเราปรารถนาตอนนั้นด้วยความรู้สึกขาด แล้วมันร้อนรนจำเป็นมันเดือดร้อนอ่ะ นั่นแหละคือพลังงานด้านลบอย่างที่หนึ่ง ซึ่งตามกฎแรงดึงดูดที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้ยิ่งลบอ่ะ แล้วยิ่งเรามีความลบอยู่ในตัว มันจะเป็นการผลักสิ่งดีๆออกไปทั้งหมด